ว่า ว่าฝนตกลูกฝนตก ปลาขอนออกไงลูกเนี่ยหาลำไห้ลำนาคือเก่าครับผม
ปลามึก
ปลาหมึกก็
พ่อมาที่ไหน
ฝนตกใช่ไหมฝนตกลูกเนี่ยมันมีปลาขอนเนี่ยเนาะ
เอามาจากไหน เอามาจากไหน
เนี่ยนะ
เอามาจากไหน
ปนแก้วคือเก่า
พ่อเอาปลามึกมาจากไหน
ครับผม ฝนตกไปหาตามไร่ตามนาเนี่ยลูก เห็นไหม
ที่ไหน ที่ไหน
โอ้ยผากมือเลย
จับได้ไหม
จับได้
เฮ้ยสกปรกมันคาว
เนี่ยลูก เห็นไหมหาตามไฮ่ตามนาคือเอาพี่น้อง ครับผมฝนตกนะครับเนาะ
มันคาวลูกอย่ามาจับ
ทำไม ทำไม
จับนี่นะ
ปลาขอนครับผมปลาขอนหาตามไฮ่ตามนาคือเอาพี่น้อง
ไป
ได้ยินปะ
เบินปลาเบิน <laughs> ปลาเบินครับหยอกหยอกครับหยอก ปลาเบินหาตามไฮ่ตามนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมมีตัวหน่อยตัวใหญ่ ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงครับผม
หนูอยากจับ
ครับปลาเบินปลาเบิน
ค่ะก็อึ้งอีก
พี่น้องปองปลายครับก็เอื้องเพิ่นได้กินเอื้องครับผม
หลาย หลายค่ะก็อึ้งอีก
ครับ
ตัวเล็กจัง แต่เดี๋ยวค่อยเอาไปชาร์จ
ปลาเบินปลาเบินพี่น้องปองปลาย ก็ได้ปนได้แจ้วว่าว่าว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ปนได้แก้วปลาเบินครับปลาเบิน มาอยู่มากินมาหามาเซ้ามาแง่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเบินฝนตกครับผม หาอึ่งบ่พอครับหาพอตอนนี้ล่ะ ด้วยบาท
โลละหนึ่งร้อยบาท
ส่งถึงที่ได้ป่ะ
ปลาหมึกสายส่งถึงที่ สั่งกิโลก็ได้
บ่
อืม อันนี้ปลาหมึกกระดองมันก็นี่ไซส์เนี้ยร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าไม่ต้องเลือกถ้าไม่เลือกค้าไซส์ก็ร้อยเดียว แต่คุ้มอยู่ไม่ต้องเลือกก็ได้ เขาก็ไม่ได้เอาตัวเล็กให้หรอกเขาก็ตัวอยู่นี่ถ้าเป็นไซส์เนี้ยร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้า อย่างถ้าหมึกสายเล็กกว่านี้ เจ็ดสิบบาทนี่ถ้าเป็นเนี่ยหมึกสายแบบเนี้ยเจ็ดสิบบาท แต่ถ้าเป็นค้าไซส์แบบเนี้ยมันเอาตัวใหญ่ตัวเล็กมาเงี้ยร้อยเดียว ถ้าเป็นตัวเล็กๆแค่เนี้ย
ตรงนี้แล้วพอดี
เจ็ดสิบบาท
ตัวคำ
คำก่อน